กัดครับ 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 ปล่อยบ่วะ ค่ายบ่นี่ บอกค่ายนะครับอยู่ครับโอ้ อู้ไงอีกต่างหาก โอ้ นี่ครับผม ทะลุปากบนนะครับ โอ้ keeper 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 นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ เหยื่อชงนะครับชงสลาตันนะครับ ใส่อยู่ในโอมว่า อิ่มแรง นะครับผมชงสลาตันนะครับ กับใส่หาหกขีดนะครับผมผ่าน โอ้นึกว่าตัวน้อยนะกัดจุ๊บเลยนะ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมสุดยอดครับ